ทนได้ยังคะ เจ็บไหม เจ็บอ่ะ
อึ่งอ่างมันนั่งข้างโอ่งมันนั่งหลังโก่งจะคอยกินมด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด จะกลายเป็นมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่าง
สวัสดีค่ะ
บาปาดีกาน้องมา
<laughs> เปิดหน้าด้วย สวัสดีค่ะ อะไรคะ
ตาตาดีกาวันนี้น้องมา มา
มารีวิว
น้อง ไม่สบายมาก
ไม่สบายเหรอ จะไปฉีดอะไร
ตาจะปฏิวัติชีกะ
อ๋อ วัคซีนนะคะ ไข้สมองอักเสบใช่ไหมคะ
กาย นาลาลาลากินมาแล้ว
ไปฉีดมาแล้ว อันไหน ไหนฉีดตรงไหนคะ คุณหมอฉีดตรงไหนลูก
ที่ตรงนี้
อ๋อ ทำไมไม่ฉีดที่แขนล่ะ เพราะว่าน้องยังตัวไม่โตเท่าพี่แอมแปร์ใช่ไหมคะ
ติด แต่ก็ได้
แต่ต้องโตเท่าพี่แอมแปร์ก่อนใช่ไหม
ได้ แต่น้องไม่ลงง่ายเลย
ยังไม่ทันได้ฉีดเลยลูกจริงเหรอ
แต่
ไม่ร้องไห้จริงเหรอคะ
ได้ แต่ น้องมัน ปุ๊บกับกูมาจุดว่าอะไรนะ
<laughs> คุยกับคุณหมอ เวลาเจอคุณหมอร้องไห้ไหม
ไม่
อ๋อ ตอนนี้โตหรือยัง
แล้ว
โตแล้วก็เลยไม่ร้องเหรอคะ กี่ขวบคะโตแล้วเนี่ย
ต้องกวบกะ
อ๋ออ๋อ 2 ขวบแล้ว โตแล้วเนาะ ไม่ร้องแล้ว
แล้วไม่ลงแล้วบอกว่าน้องไม่รอกะ
เดี๋ยวตามไป ตอนนี้อยู่บ้านใช่ไหมคะ ยังไม่ออกไปใช่ไหม
ได้
เดี๋ยวตามอันปันไปเลยค่ะ เดี๋ยวอันปันจะไปโรงพยาบาลแล้วนะคะ
โอเคบ๊ายบาย
ไปเริ่มมาไปเลยค่ะ วิ่งแล้วรู้สึกยังไง ตื่นเต้นไหมคะ
ต้น
น้องไม่ร้องแล้วเนาะ
ก็
ค่ะ ไม่ร้องแล้วค่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปชั่งน้ำหนักเนาะ โอเคนะ โอเค อะไรคะ ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงใช่ไหม
ใช่
ใช่ แล้วทำอะไรอีก วัดชีพจร ปลาฉลามน้อยหนีบมือใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้ว
เก็บแบบนี้
แก๊ปแบบไหน นิ้วไหน นิ้วไหน อ๋อ นิ้วนี้
นี่ป้อม
อ๋อ นิ้วโป้งเหรอคะ
แต่
น้องหนักเท่าไหร่แล้ว
ดัง
10 โลครึ่ง
ติดดาว ซึ่ง
ตัวเล็กไหมเนาะ แต่ก็ดีเดือนที่แล้วมา9 โลครึ่งใช่ไหม
แต่
เพราะน้องไม่สบายใช่ไหมคะ
น้อง
น้องหายยัง
แล้ว
หายแล้ว วันนี้มารับวัคซีนใช่ไหม โอเค ไม่ร้องนะ ไม่ร้องเหรอ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าพบคุณหมอแล้วนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
นิดเดียวนะคะลูก
นิดนึงนะคะแม่จับมือนะ
นิดนึงนะทนได้ ทนได้ น้องทนได้
โอ้โหเก่งจังเลยค่
เอา
โอเค
เสร็จแล้ว
แปะแล้วค่ะ
เจ็บไหม เจ็บบ่ ทนได้ยังคะ โอเคดูน้ำตาคุณ เดี๋ยวตอนแรกแกบอกว่าจะไม่ร้องนะ แกบอกว่าจะไม่ร้องไห้ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นใครจะไม่ร้องไห้ ใครไม่ร้อง โอเคเดี๋ยวอันปันจะเตรียมตัวไปรับพี่แอมแปร์แล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้เอาเพื่อ จบการรีวิวว่าฉีดวัคซีนเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้
กดไลค์กดแชร์กดไลค์
กดอะไรอีก
กดไลค์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
จุ๊บด้วย
น้ำตาไม่ก็ กับคุณค่ะ
อายิ้มหวาน จุ๊บ
ดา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 
โอเคค่ะ